สวัสดีค่ะ จะถามเรื่องเพิ่มทุนค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
บริษัทจดทะเบียนตั้งบริษัทและจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเมื่อปี หกหนึ่ง บริษัทเริ่มก่อสร้างโรงงานและอาคารสำนักงานเมื่อปี หกสอง โดยที่บริษัทก็เอาภาษีซื้อที่เกิดจากการก่อสร้างโรงงานและอาคารสำนักงาน เครดิตภาษีขายทุกเดือน ส่วนใหญ่ภาษีซื้อจะมากกว่าภาษีขาย ก็จะพันยอดยกไปทุกเดือน แต่เนื่องจากโควิดระบาดการก่อสร้างล่าช้า เพิ่งจะสร้างเสร็จและตกแต่ง สามารถใช้งานได้ก็กลางปี หกสี่ เมื่อเดือนที่แล้วมีบริษัท A สนใจจะมาร่วมทุนกับบริษัทไม่ใช่การเทคโอเวอร์นะคะ ที่คุยกันจะเป็นการเพิ่มทุน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ส่วนเพิ่มทุนนี้บริษัท A จะเป็นผู้ลงทุนซื้อหุ้นที่เพิ่มขึ้นมาทั้งหมด จะถามว่าส่วนที่เพิ่มทุนเนี้ยจะมองว่าบริษัทขายโรงงานและอาคารสำนักงานบางส่วนภายใน สาม ปี ซึ่งภาษีซื้อค่าก่อสร้างจะกลายเป็นภาษีซื้อที่ไม่ให้นำไปหักภาษีขายได้ค่ะ
การเพิ่มทุนกิจการไม่ใช่การขายกิจการตามความหมายของประมวลรัษฎากร ภาษีซื้อที่เกิดจากการสร้างโรงงาน อาคารสำนักงาน ภายใน สาม ปีดังกล่าว จะไม่เป็นภาษีซื้อต้องห้าม บริษัทยังมีสิทธินำภาษีซื้อดังกล่าวไปหักออกจากภาษีขายได้ครับ
โล่งใจค่ะ คิดว่าจะภาษีซื้อต้องห้าม ขอบคุณมากนะคะ